ปื้มเอาอะไรเลือกปื้มเลือกด้านซ้ายน่ะ รอก่อนปื้มรอก่อน
มาแล้วมาแล้ว
ฮะ ได้ไหม ได้ไหมได้ไหม ได้ไหม
ฮะ
ได้ไหม โถูไหมล่ะ ถูไหมล่ะจะถูไหมฮะ ถามปื้มนี่ถูไหมล่ะ แม่งแล้วผีก็เดินตามแต่กูเป็นที่อะไรก็ไม่รู้เลยเฮ้ย ไหนปื้ม ไอ ไอ ปื้มอยู่ไหน
เฮ้ยคำหยาบ
หาเล่นไหมล่ะฮาร์ดอะฮาร์ดเล่นไหม ฮาร์ดเล่นก็ไม่กล้านำอีกอะน้องไอพี่นำอีกแล้วอะ
เฮ้ย
ปื้มไปไหนอ๋อปื้มอยู่นี่ <laughs> เฮ้ยปื้มสตรีมีรุ่นเหรอ ปื้มคือสตรีมีรุ่นเหรอเดี๋ยวนี้เขาใจเกเรกันหมดแล้ว
มาไปเล่นไอ้ฮาร์ดเล่นด้วย
มาเข้ามาดิเข้ามาเลยเนี่ยรออยู่รออยู่ รออยู่รออยู่ เดี๋ยวว่าโทรดีกว่าโทรดีกว่า
เอ้ยมันบอกแค่เข้าลิงก์เมื่อเช้าไอ้เฟ
อะไรนะเฟรม เฮ้ยเข้าลิงก์ไม่ได้ว่ะบอกเข้าลิงก์ไม่ได้อ่ะ บอกเฟรมนี่
สร้างลิงก์ใหม่เลยสร้างลิงก์
ไอ้ปึ้มไม่ใช่แล้ว ปื้มไม่ใช่แล้ว อย่ามาสตรีมีรุ่นนะ
ไอ้เหี้ยเฟรมแม่งก็รู้
บอกเลยเข้าลิงก์เมื่อเช้า
เข้าลิงก์เมื่อเช้าเลย
ใช่เข้าลิงก์เมื่อเช้า เอาเชี่ยกูกดปิดทำไมเนี่ยเอาวะ กดปิดเฉยๆเลย ดีนะที่มัน save ไว้ให้ ลิงก์เมื่อเช้า เฮ้ยปื้มไม่ใช่แล้ว ปื้มไม่ใช่แล้วปื้มไม่ใช่แล้ว เอาลิงก์เนี่ย เข้าลิงก์หรือยังเนี่ยโหปื้ม ไอ้บอสอะไรเนี่ย สาวดุนไม่เอาไม่เอา ไหน มาเฟรม เราจะมาเริ่ม ตั้งแต่ chapter 1หานมายา หานฮัลโหล โหลครับหานมายา ขับอะไรเนี่ยปื้มขับอะไรเนี่ย ชอบเหรอ ชอบเหรอ
เอ๊ะมันส่งลิงก์ให้ปื้ม
ให้มันเลื่อนดูลิงก์ด้านบนอ่ะ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลเฟรมฮัลโหลเฟรม
ว่า
เฟรมไปไหนอ่ะ เฟรมไปไหน
อยู่บ้านไงไม่ไปไหนอ่ะ
ไปไหนเฟรมไปไหน
แล้วกำลังเข้า แต่ใจร้อน
เฮ้ย เร็ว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 นะปื้มจะเปิดเสียงสุดเลย เร็วเร็ว
ไม่เอาเสียงซูด
เอ้าทำไมอ่ะไม่ได้ดั่งใช้อ่ะ
เสียงดังนะเบส เวลาเสียง jump scare อะไรแล้วมันแบบ เกี้ยวหูระเบิดเข้าใจปะ
นี่ระเบิดไปเลย
ไม่เอา
<laughs> ฮะ
ไม่เอาเบส
เค เดี๋ยวให้ปื้มมาดูไลฟ์กูอยู่เดี๋ยวให้ปื้ม มันฟัง หาไม่เล่นหรอจะรอตา เอาตาอย่างเดียวเลยเหรอ ได้พรุ่งนี้ได้ปะล่ะ วันนี้ เสียงใครอ่ะน่ารักจัง ถ้าไม่รู้ว่าสิเด็กหญิงเฟรมหรือเปล่าอ่ะ เด็กหญิงเฟรมหรือเปล่า โหลโหลโหล
เบสตัวนี้เปี้ยม
โดนลิเคียมอะไร
มันค้าง
โดนลิเคียมไวจังวะ กดมาด้านซ้ายนะ กดด้านซ้ายนะกดด้านซ้ายนะ
แล้วมันค้างง่ายอะไรไม่รู้อ่ะ
ค้างอะไรก็โอ้เกมอะไรเนี่ยโอ้อะไรเนี่ย
ใจร้อนเลยพี่
ใจร้อนเนี่ยคอมแรงแล้วก็ใจร้อนอย่างนี้ <laughs> เหมือนตอนนั้นเนี่ย
เออ
ตอนนั้นอะไรยังไม่ได้เปลี่ยนคอมก็บอกให้เร็วๆหน่อยอย่างเงี้ย
มาละ
นี่ไงนี่ไงพร้อมพร้อมพร้อมยัง ปื้มบอกเอ้ยใครเข้ามาอีกวะ ว่าไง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 ท่านปื้ม เดี๋ยววันนี้ ท่านปื้มเข้ามาแล้ว ทำไมเสียงไอ้ปื้มมันเบากว่าเฟรมจังวะ
ไม่รู้
ไม่รู้อย่าเหมือนคนนั้นดิไม่รู้ไม่ทุกอย่างเลยอะ มาสร้างแล้วสร้างแล้ว รูปหน้าใจเกเรอะ
โคตรหล่อเลย
นี่มันหล่อธรรมดาอยู่แล้วไอ้น้องมันธรรมดา
เบสชอบเบส
ไม่ชอบ
ชอบ
ไม่ชอบไม่ชอบไอ้เหี้ยปื้มพูดดีๆไม่ เสียงปื้มโคตรหลอนเลยอะ
ทำไม
วันนี้ปื้มไม่ได้แต่งอาตมามาว่ะเออไม่มี
เดี๋ยว
ว่าไงหนู ว่าไงหนูว่าไงหนู เออรอบอสก่อนผู้เน็ตช้าที่สุดในโลก
ดูดีแม่งนำเหมือนมันเก่ง
เฮ้ยเฟรม
เยี่ยมมา
ยัง อ๋อผิดรอ <laughs> ไม่ใช่หลอนรอ เอ้ย ไอ้บอสมายังวะเนี่ยไอ้บอสมัน <laughs> เฮ้ยเฟรม จำอดีตได้ไหมที่เราเคยมาเล่นอันนี้ครั้งแรกอะ พูดให้คนดูฟังนี่เราเป็นยังไงกันวะ
ลืมแล้วลืมไปแล้ว
ลืมไปเร็วลืมอีกแล้ว เมื่อกี้บอสแม่งทิ้งกูเลยเว้ยแม่งออกหนีกูเลยอะ love เฟรม <laughs> เออปื้มชอบเฟรมอ่ะ
หยอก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 
ใจเกเรวะเนี่ย
หยอกเล่นในทีลึก
ดูไอ้บอสตัวเปิดดิตัวเปิดพนักงานนะดูดิ ไปตัวเปิดบอสไฟกระพริบบอส
คอยด้วยดิคอยด้วยดิ
เดี๋ยวไปเอากุญแจให้ไปรอหน้าโรงยิมมันเลย เอ้ว่าแต่เรามาอยู่ที่นี่กันได้ไงวะเนี่ย
เบสชวนมาไง
ไม่ใช่มึงหมายถึงสถานที่นี้ <laughs> ไม่ใช่กูเชิญมา จะมาเชิญมาทำไมอ่ะโอ้ มึงคิดว่ากูอยากมาเหรอ
เบสเชิญมา อยากเล่นแบบนั้นว่ะ
แบบอะไรวะ
แบบนั้น
นั้นอะไรอ่ะ
ไม่ชวนกูอ่ะ
แบบอะไรเรา แบบนั้นอะไรเรา แบบอะไรเราแบบนั้นน่ะ
แบบที่พี่พัชชาเขาเล่นเนี่ย
โอ้
อ๋อเนี่ย
อ๋อ
ไอแมปติดกล้องวงจรปิด
อ๋อไปติดแอร์เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่
ติดเน็ต
เอาไปทำไมไปติดเน็ตเลยมันผิด
ไอเวสช่างแอร์ไอเวสช่างแอร์
ข้าคือช่างแอร์ในตำนานตั้งหากแล้ว ไปทุกคนดู อย่าดูเพื่อนๆของผมนะว่ามันจะมีวิชาแก่งกล้าขนาดไหน ไป ลุย
เฮ้ยกูจะเป็นภาระพวกมึงกูจะให้พวกมึงแบบไปไอ้นี่แล้วกูก็จะอยู่เฉยๆ
เฮ้ยไอ้ปื้มอย่าดิ
โอเคไหม โอเคไหม
เฮ้ยไม่เป็นไรมีประสบการณ์เยอะอยู่แล้ว
กูแบก
เอ้ยเสียงอะไรวะ เอาแก้วไอ้บอสมันรีบอีกแล้วบอสมันรีบไปหยิบกุญแจอีกแล้ว เฮ้ยปื้มเดี๋ยวดิถ่ายรูปถ่ายรูปเร็วถ่ายรูปแชะแชะแชะ
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มไอ้เบสเข้าไปอีกนิดนึงเข้าไปอีกนิดนึง
ไปนิดอ่ะ
เข้าไปอีกเข้าไปอีกเข้าไปอีก
เดี๋ยวบอกอะ อย่าเข้าไปกูตายที่ เอาปื้มแล้วกูอะเอา
เจอเพื่อนในบอสแล้วเนี่ย
เอาปื้มเดี๋ยวกูไม่ได้ว้าไปอะ
เอาลองไอ้มึงรีบลงมาเบสรีบลงมา
ไอ้ปื้มจำไว้นะครับท่านผู้ชมไอ้
ลงมาเถอะ
ปื้มกูชอบแกล้งผมนะ ปื้มเขาขี้แกล้งครับเป็นเรื่องปกติอะ
ทำไมวันนี้บอสมันมาวะ
โอ้โหเดินไม่รอเลยอ่ะ
วิ่งนำเลยเนี่ย
เออวิ่งนำเลยอ่ะไม่รอ
บอสจำได้ที่สถานการณ์ไง
ไม่รอ ไม่รอใจเกเรพวกนี้เลย เฟรมโควิดเฟรมโควิดเฟรม
เขาไม่ใจเกเรกันหรอกเขาใช้ RPG
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
เวทสามารถเดินไปถึงได้
รอหน่อยเฟรม เฟรมโควิดไปตรวจ ATK ก่อนไหมเอาไปตรวจ ATK ก่อนไหม
ไปตรวจ ATK ไป AT กัน AT
เวทเวท
ไม่มีใครเดิน step เหมือนกูแล้วเนี่ย
อะไรกูก็เดินอยู่เนี่ย
โอ้เวส เขาไล่เจอเวสไป
เดี๋ยวถ้ามันจะมึนหัว มีใครเดิน step เหมือนกูปะล่ะ
จะเป็นภาระแล้วนะดูนี่นะดูนี่นะไอ้บอสเข้าไปข้างในบอส
เอาเรียน
ผมต้องไปหยิบกุญแจโอ้ยเหี้ย
เวส
เอาไปแก้วเอาไปแก้ว เอาไป เฮ้ยอะไรวะตรงเนี้ยแม่งกูไม่ชินสักทีกี่ตากี่ตาก็ไม่ชินเนี่ย มันเป็นอะไรวะ
เวสไม่เดินแบบเวสอ่ะ
อ๋อ เดินด้วยเหรอ
เดินในวิถีตัวเองอ่ะ
เดินในวิถีเหรอเนี่ยคนดูเขาจะมึนหัวเอาอ่ะ
อ๋อ
อันนี้ไงเดินแล้วเนี่ย เดินในวิถีตัวเองเนี่ย
โหเดินเข้าประตูได้ด้วยเหรอ
มองไม่เห็นทาง
เวสขี่มา
บอสระวังนะเดินไปทางนั้นนะ
เอ๊ะเอากุญแจเอากุญแจอ่ะเอากุญแจอ่ะเอากุญแจก่อน ไรกระตุกอ่ะ
เนี่ยเพื่อนรอแล้วเนี่ย
มันกระตุกเหรอ ทำไมหน้าจอกูไม่กระตุกอ่ะ
เบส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 
อะอะไร
เบสคำเฮียคำเฮีย
มันไปทำไมไปทำไมตรงนั้นกัน
คำเฮีย
แล้วบอสอ่ะ
เรากำลังตามไอ้บอสไปไม่ต้องอะไรมาก
ไม่รู้ไม่รู้
ไอ้บอสไปไหนอ่ะ อย่าบอกนะ อย่าบอกนะปื้มไอ้บอสไปนั้นนะ ว่า
นี่ไง
ไป อย่า
เบสสักรูปลายมังกร
โชว์ step โชว์ step ให้ผู้ชมเขาฟังหน่อยดิให้ผู้ชมดูหน่อยดิ
เบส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 
อะไร
เบสเบสเบสไม่มีไม่มี
อะไรของมึงเนี่ยแล้วมัน
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ไม่มีไม่มี
มันแค่ผีผู้หญิง ชายชาตรีตั้ง4-5 คนเลยนะเว้ย
คือชายชาตรีตั้งสี่คนเลยนะปื้ม นี่จำได้จำได้จำได้มันต้องไปฝั่งซ้ายก่อนนะมันถึงจะเดินไปประตูได้
ปื้มเป็นสาวดุนไม่ใช่ผู้ชาย
ฮะ ชอบอาตูดกันละคุเจีย ดูไอ้หามันเขียนดิปื้ม
เบสเบสไม่มีอะไรไม่มีอะไร
เอาแล้ว
เบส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 
อะไร
เบสเบสทางออกหายเบสเบส
ทางออกอยู่นี่แล้วไปไหนอ่ะเอาแล้วพวกมึงแยกทางกับกูแล้วเหรอ
ไอ้ฮะมันเขียนอะไรอ่ะ
ไอ้ฮาร์ดบอกว่าอัดตูดกันแล้วคู่จิ้นอ่ะ
นี่มันคือผมลิขิตนี่นะ
เฮ้ยเก็บ stamina ไว้วิ่งดีกว่า
ปื้มไหนอ่ะ
ตัวเป็นปื้มภาระเลยนะเว้ย
กูเหมือนว่ากูจะเจอผีแล้ว
ฝันว่าจะเจอผี
ไม่เชื่อไม่ใช่ทางนี้ เป็นไปเฉียวมัน บอสมึงจะล่อมาทำไม ไอ้บอส
บอสน้องรักคุณเบสบอสน้องรัก
ไอ้บอสมันล่อผีไว้กูดูดิ
โอ้น่ากลัว
อะไรอะไอ้ฮาร์ดบอกว่าเบสเรียกคนอื่นหน่อยได้ไหมก็เรียกแล้วไง คนอื่นอะไรวะมันมีนอกจาก
เบสใครอยู่ข้างหลังมึงอะ
เฮ้ย อะไรอะ วันนี้กูใส่กางเกงในใส่กางเกงในตัวเดียวมาเล่นเลยนะ ทำอะไรกันเนี่ยโอ้โห โอ้ไม่ได้ดิวันนี้จังไอ้บอสเกลียดอะไรเนี่ย
ไอ้บอสไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาไม่เอาบอสไม่เอาบอส ไอ้ฮาร์ดบอกว่าให้เรียกคนอื่น ไม่ได้หมายถึงพวกเรา
ให้เรียกใครอ่ะ ไอ้ยาตู่อ่ะ
เออมันบอกว่าให้เรียกไอ้ฮาร์ดเรียกไอ้ฮาร์ดเออคนอื่นไม่มีไม่มี
เรียกไอ้ฮาร์ดเหรอ
เออ
ฮาร์ดน้องฮาร์ด
น้องฮาร์ดครับ น้องฮาร์ดครับมันไม่มีคนอื่นนอกจากพวกพี่แล้วครับน้องฮาร์ด มันจะมีก็แต่ไอ้หน้าขาวครับน้องฮาร์ด แล้วตอนนี้บอสไปอยู่ไหนแล้วครับเนี่ย บอสอยู่ไหนครับ
บอสหายตัว บอสหายตัว
บอสหายตัว โอ้ชายชาตรี
ชายชาตรีอ่ะชายชาตรี
กูต้องถอน
แล้วเมื่อไหร่เราจะไปหาประตูเนี่ย
ฮาร์ดบอกกูต้องถอนหายใจอีกรอบ มานี่มานี่ตัวเปิดอยู่นี่ มาปื้ม มานี่มานี่มานี่
เบสไม่มีอะไรไม่มีอะไรเบสไม่มีไม่มี
เฟรมทำไม
ไม่มีไม่มีไปแล้วไม่มีไม่มี
ชอบทำให้ระแวงเนี่ยดู
เบสไม่มีไม่มีไปเลยไปเลย ไม่มีไม่มี
ไม่ใช่ไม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 ่นะ ทางนี้เหรอบอสทางนี้เหรอ
คือมึงพากูมาทางนี้มันไม่น่าใช่
กูหมายถึง
เบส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 ไม่มีไม่มีเบส
เหี้ยผีผ่าน
เบส
อ๋อเฮียบอส
หน้า ผีผ่านหน้า
เฮ้ยเดี๋ยวกูอ่านคอมเมนต์ในฮาร์ดก่อนกูหมายถึงตอน
เบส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 
เฮ้ยไอ้บอสอย่าเรียกกูขออ่านคอมเมนต์ไอ้ฮาร์ดก่อน ไอ้ฮาร์ดบอกว่ากูหมายถึง ตอนผีมาเฟรมมันเรียกแต่ไอ้เบสไม่เรียกคนอื่น มานี้เลยประตูอยู่นี่ผีมันอยู่นี่ก็แสดงว่าใช่
ใคร
เฮ้ยผีมันเดินวนอยู่ตรงนั้นอะ
อ้าวใครรอด
ไป เป๊ปประตูเปิดได้เปิดแล้วเราจะได้ออกกันไป
ดูดิ
บอสอะบอสอะ บอสอะ เดี๋ยวมึงเอาบอสมาก่อนไหม
เหี้ย เหี้ยค้าง
เอ๊ะจะด่าอะไรไปเดี๋ยวบอสนิสัยไม่ดีเลย
ทำไมทำไม
บอสเรา live stream อยู่เว้ยคนดูแสนแสนแสนกว่าคนยังพูดคำหยาบ
แสนกว่า
อีกไม่นานอีกไม่นานแล้วจะแสนแล้วจะแสนแล้ว
ระวังนะเฟรมระวัง
เฟรมอ่ะมันจะมี วงชาวล็อก
มันจะมีเพื่อนในบอสอยู่
ที่เพื่อนในบอสอะไรไม่ใช่
ไอ้ฮาร์ดอยู่
ไม่มันจะมาดีดกีตาร์ฟังบอก อะไรวะอะไรวะ อะไรวะพี่อะไรวะ จีหอยอะ <laughs> นี่ไงนี่ไง
นั่นไงนั่นไงนั่นไง
เขาเรียกผมว่าเอเรน
เพื่อนบอส
เอเรนที่ใครๆก็ศรัทธาเฮ้ยปื้มมันสวยกว่ามึงอีกนะเนี่ย
ไอ้มึงอย่าพูดหมาหมาอันนี้กูเตะหมาตายมาหลายตัวแล้วนะเบส
เฮ้ยปื้มมึงจะด่าหมาดิมันจะไม่ ด่าหมาทำไมวะ
ไอ้เบสสำรวจสำรวจสำรวจ
เฮ้ยมึงจำตอนนั้นได้ไหม
ระวังนะเว้ยบ้านหลังนั้นคุย
ที่เราไปแล้วไม่เอากุญแจไปอ่ะ
กับ NPC แล้วระวังออกไม่ได้
อยากโดนอะไรวะ อยากเน็ตอะไรวะไอ้ฮาร์ดพิมพ์อะไรเนี่ยมึงเนี่ย ฮาร์ดพิมพ์อะไร
มันมั่ว
ฮาร์ดบอกฮาร์ดอยากมีอะไรกับน้องชีส ฮาร์ดบอก
ชีตอะไรชีตอะไรเนี่ยพูดดีๆหน่อยสิเจ้าเราพูดอะไรใน live stream ให้กัน
ชีสคือใครอ่ะ
กุญแจเอากันยัง
ฮะ
กุญแจเอากันยัง
ชีสคือใคร
ชีสไง น้องชีส ชีส
เฮ้ยปื้มคุณแจมเอากันยังเนี่ย แจ
เอามาแล้วเอามาแล้ว
เอาไปแล้วไปที่ไปที่เอ้ไม่บอกอยู่ตั้งนานยังไม่บอก
น้อง
เอสระวังรูปปั้นด้วยนะ
ไอฮาร์ดยังดูไลฟ์อยู่วะ
ไอ้ฮาร์ดยังดู
ชีส
ชีสไม่ได้ต้องซัน
เออเพิ่มแต่ตอนเราเวลาเราทำอะไรกับไอ้รูปปั้นนี้เยอะเลยนะ <laughs> ยังจำได้อยู่เปล่า มึงเงียบไปเลยปื้มเฮ้ยไอ้เปียวไอ้ไม่ใช่ไอ้ฮาร์ดคำหยาบอย่าพิมพ์
บอสทำไมบอส ไอ้ฮาร์ดมันพิมพ์ยังไงวะ
มันอะไรอะอะไรตรงขนมึงอะไอ้ขนไอ้นั่นมึงอะ แล้วมันบอกว่าตั้งเยอะยังหาเมียไม่ได้เลยอะ
อะไร
มึงดูไอ้ฮาร์ดดิไอ้ฮาร์ดพิมพ์คำหยาบว่ะโอ้โหมันใช้ไม่ได้อะ
ชาตรีเขาเรียกว่าชายชาตรี
นิสัยไม่ดีอะ อะไรพิมพ์ขนอะไรก็ไม่รู้นิสัยไม่ดี ดีอะไรบอส
ด้ามีพี่
นั่นนะมึงเห็นผมสีดำไหมผมสีดำไหมปื้มเห็นไหมเห็นไหม
ข้างหน้า
ไม่มาไม่มา เฮ้ยเชี่ย อะไรเนี่ยกูโดน
วาย
คือกูจะโดนทุกตาเลยใช่ไหม
เยี่ยมเด็กกูเดือดร้อน
กูเป็นตัวเปิดอ่ะอยากโดนเนี่ยเลยแก
อะไรแซ่บ
ไอ้หานี่
ไม่มี
อยากโดนอะไรนักหนาเนี่ย ฮะปื้มฮาร์ดบอกอยากโดนอะไรนักหนาไม่รู้อ่ะบาทหรือเปล่า
เฮ้ยเดี๋ยวเข้าไปได้เลย ใช่เหรอ
เดี๋ยวดิไม่รอกูเลยอ่ะไม่รอเจ้าของเลยเลยอ่ะ
มันว้าไปหมดแล้วนะ
โอ้ช้า
ตายเพื่อพวกมึงให้ได้ไปต่อเลยนะเนี่ย
นี่ไงผี
โอ้ยเชี่ย
เก่า
โอเค
เดิน
คือตอนวิ่งโดน jump scare อ่ะกูจะไม่มันจะไม่กลัวหรอกเว้ยแต่ตอนที่มันมีช็อตอะกูจะก็ตกใจ
โอ้เสียงเกมสุด epic
ว่าแล้วแม่งไอฮาร์ดบอกว่า100 สตางค์
เป็ดเล่นไวโรแลนด์ปะ
ฮะ แลนเหรอ
เป็ดเล่นไวโรแลนด์ปะ
ทำไมอ่ะเล่นหรือเปล่าล่ะ
เสียงมาได้ยินเสียงใครตด
เล่นดิ
ไม่ใช่เสียงไอ้นี่เสียงพี
เอาบอสรอกูเฮ้ยทำไมพวกมึงไม่เหมือนไอ้บอสเลยวะนี่มันรอกูดิ
ไอ้บอสไม่ได้รอไอ้บอสมาเข้าลิฟต์นานแล้ว
ไอ้บอสมันโหลดช้าเหรอ
เอสไง
ไปต้องหยิบไอโฟนเอ้ยยังไม่ถึงนี่หว่ายังไม่ถึงเรายังไม่ถึงต้องใช้ไอโฟนเว้ย
อีกชั้นหนึ่ง
เราต้อง ไป
ปื้ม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 
เอ้ย
ปื้มปื้ม
เฮ้ยเชี่ย กูเดินมากูไม่สังเกตผีเลยนะเนี่ยเฟรม เอาละครับวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการจู๊กนะครับโอเค
ไปแล้วนะพี่เวส
มันมาตามกูอยู่คนเดียวนะครับ <laughs> เสียงเฟรมโคตรน่ารักอ่ะ น้องฟิล์ม
มาถึงลิฟต์แล้วนะมาถึงลิฟต์แล้วนะมาถึงลิฟต์อ่ะในลิฟต์มันเขียนว่าชีส
ไอ้ปื้มน้องเฟรมขวัญใจหลายๆคนเว้ย
อะไรนะอะไรน้องเฟรมดิวโดเลย
เฮ้ยไม่ใช่ขวัญใจหลายๆคนเว้ย
เอาไอโฟนมาถ่ายดีบอส
ไอโฟนถ่าย ไอโฟนเดี๋ยวชักไอโฟนก่อน
เล่นกีตาร์ก็ไอโฟนถ่าย
ไหนชักไอโฟนหน่อยดิ เสียงเฟรมโคตรน่ารักไอ้ฮาร์ดมันสงสัยชอบไอเฟรมแล้ว
เฮ้ยใครพูดอ่ะใครพูดอ่ะบอกให้มันตัดตัวเอง
เฮ้ยกูเจอเฟรมก่อนของกูปื้ม
เอาเวกไงเจอเอาเวกของกู
ไหนวะแผนที่ไหน
ไอ้บอสบอกว่าอะไรมันแหลก
เออไอ้บอสมันแหลก เดี๋ยวขอจับไอโฟนมา
เดินนำ
ไอเฟรมบังไอเฟรมบัง
บอสมาเลย ฮะ
เฟรมบังกูจับไอโฟนกูมาถ่ายมัน
เฮ้ยต้องขึ้นลิฟต์เอ้ยต้องไปทางนี้เฮ้ยขึ้นลิฟต์ด้วย
กวนตีน ตอนนี้ได้
ไปถ่ายยัง
ถ่ายแล้วชักไอโฟนมาถ่ายแล้วไป
เหมือนมีใครบีบแต่
ตามมาพี่
บอกให้ตามมาแต่ปื้ม
ไอ้ปื้มไม่เชื่อกูอ่ะ ต้องเชื่อคนเซียนดิ
อ้าวเบสไปไหนอ่ะบอกเซียนแล้วต้องวิ่งหายไปแล้ว
อันนี้มันลิฟต์นี่หว่า เอาแล้วดูพี่ กูเป็นโซโลหลงทางเนี่ย ทางนั้นไปไม่ได้เชื่อผมว่าทางนี้
ใช่เหรอใช่เหรอ
ใช่
เค
เบสอุตส่าห์ควักไอโฟนมาถ่ายเลยนะ
เออเดี๋ยว
แล้วทำไมกูไปได้
เฮ้ยบอส มึงหักหน้าหัว บอกว่าไปไม่ได้กูโอ้ยเหี้ยตายอ่ะ
เอ้าปื้มมาเมื่อไหร่นี่
บอสมาเฮ้ยปื้มอะไรด้านหน้าวะเห็นไหม
ผีคานไงพี่ถามได้
เฮ้ย
มันคือกระป๋อมมันคือกระป๋อม
จับย่างเลย
วิ่งไปเลย
ไปเร็วก่อนที่มันจะมา แป๊บนึงนะ
ตุ้มแช่ได้หน้า
แป๊บนึงนะไปตรงไหนต่อวะแป๊บนึงอ๋อมาตรงนี้ กระตุกจิตกระชากใจ
เอาเบสพามาหลงทางเหรอ
ไม่หลง
หลง
พี่ไม่ใช่พี่หลง แป๊บนึง
แล้วพี่เป็นไรอ่ะ
ฮะ ทำไม มาตามไอ้หนูกระตุกจิตกระชากใจ
เบสพามาผิดทางแน่เลย
ไม่ผิดสามชาไอ้เหี้ย โอ้ยเฮ้ยไปเร็ว ไอ้หมานาหมด
กูแตก
ปื้มวิ่ง ปื้มวิ่งปื้มวิ่ง วิ่งวิ่งวิ่งปื้มวิ่ง
เบสกูตาย
เหี้ยไม่มีสองตัวเหี้ย
I'm dead.
ดีจ้า สวัสดีครับสวัสดีครับสไปเดอร์แมน ได้เลย
เว้นมีสองตัว
Let's go พี่เจอลิฟต์แล้วไอ้หนูพี่แบกเอง
มันมีสองตัว
เบสแต่มันเข้าได้หนึ่งคน
ไอ้เหี้ยมาเมื่อกี้นี้เจอทอมฮอลแลนด์เนี่ยปีนกำแพงมาเนี่ย
เดี๋ยว
ปีเตอร์ปาร์เกอร์
กูเข้าแป๊บ เข้าไปให้พวกมึงแล้ว
มีเดอะแบก
เข้าไปมึงแล้วเดี๋ยว ดีดีดีครับดีดีสวัสดีครับ ดีจ้าสวัสดีครับ
เบส คนดูตั้งแสนคนเลยเนี่ย
เอ้แสนคนนั้นเลยที่อีกแป๊บเดียว เข้ามากันยังเนี่ยอ๋อนี่ไงมาแล้ว
วันนี้ต้องขอขอบคุณน้องฮาร์ดด้วยนะฮะที่ทำการแบก
เนี่ยเบส
เฮ้ย
จบแล้วนะเบส
เดอะซี่ผม
ยังไม่ end credit เลย
แปลกๆ
จบแล้วเบส
ผ่านแล้วผ่านแล้วจบแล้ว
มันถามว่า where am I
สุดท้ายมันก็มีเสียงนี้มันเสียงตด
นี่เปิดต้อนรับเรานะเนี่ยยังหรูเลย ยังหรูยิบปื้ม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมรู้
เอ็นเร็ว แต่ chapter 1ยังเหลืออีก3 chapter อะไรวะ
chapter 2มีลูฟี่ด้วย
เฮ้ย เอา
chapter ไหนนะเบสที่มันของดีอ่ะ
เฮ้ยสาม
chapter 3
สามของดีสามของดี ถ่ายรูปเลยแชร์แชร์แชร์หน่อยสิแชร์
ถ่ายเอาไว้เป็นที่ระลึกนะ
ถ่ายเอาไว้เป็นที่ระทึก
อ๋อ
เอาไปทำหน้าปกด้วยเอาไปทำหน้าปกเลย
จะถ่ายให้เห็นแค่ชื่อนะโอเคปะ
เอาถ่ายตัวคุณด้วยสิ
จะถ่ายทำไมล่ะไม่ต้องถ่ายหรอกอย่าเปลืองเวลา
เร็วเร็วแอคแล้วแอคแล้วแอคแล้วเนี่ย ปึ๊บถอดหน้ากากหมีดิปึ๊บถอดหน้ากาก
ถ่ายแล้วถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
อะไรบอสหาย บอสมันชิงออกแบบไปก่อนเลย
บอสชิงออก มันก็ไปละคามุย
โอเคเนี่ยโอ้ สำหรับวันนี้ก็ผมอะไรจะ Roblox ชั่วโมงนึงต่อไปก็
สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกด dislike ให้ช่องผมด้วยนะครับ กด report
เฮ้ยอย่าไอ้ปื้มมึงอะไรเนี่ย มึงอะไรของมึงเนี่ยปื้มโอเคโอเคโอเคก็อย่าลืมฝากไปกดติดตามช่องแรก Zero 1ด้วยนะครับ
เพจของพวกเราเยอะ
ไอ้เหี้ยนี่แม่งกวนกวนแล้วกวนแล้ว โอเคโอเคก็สวัสดีครับผมไปแล้วบ๊ายบายครับ